สวัสดีครับ เคยรู้สึกไหมครับว่าชีวิตมันวนๆอยู่ที่เดิม ไม่ว่าพยายามจะเปลี่ยนอะไรเท่าไหร่ สุดท้ายก็กลับมาเจอปัญหาเดิมๆอีก อย่างเรื่องความสัมพันธ์หรือเป้าหมายที่ตั้งไว้ มันก็เหมือนเดิม วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันครับ อิงจากข้อมูลที่มีคนส่งเข้ามานะครับ เป็นแนวคิดที่ว่าการเปลี่ยนแปลงจริงๆเนี่ย มันจะเริ่มไม่ได้เลย ถ้าเรายังไม่ยอมรับความจริงบางอย่างเกี่ยวกับตัวเอง
ใช่ค่ะ เป็นประเด็นที่น่าสนใจมากแล้วก็จริงมากๆด้วยนะคะ เป้าหมายที่เราจะคุยกันวันนี้ก็คือมาทำความเข้าใจกันว่าทำไมไอ้คำว่ายอมรับเนี่ยมันถึงสำคัญ เป็นก้าวแรกจริงๆ ไม่ใช่การยอมแพ้นะคะ แต่เป็นการเปิดทางให้เราไปต่อได้
ครับ ไอ้ความรู้สึกติดกับหรือบนลูปเนี่ยมันอธิบายยากเหมือนกันนะครับ คือเราก็พยายามแล้วนะ เปลี่ยนงาน เปลี่ยนคนคุย หรือเปลี่ยนวิธีคิด แต่สุดท้ายอ้าวกลับมาจุดเดิมอีกแล้ว
อืม ใช่ค่ะ ในข้อมูลที่ได้มาเนี่ยเขาชี้เลยว่า ปัญหามันคือเรามักจะพยายามแก้ที่ข้างนอก เปลี่ยนสิ่งแวดล้อม เปลี่ยนวิธีการอะไรแบบนี้ แต่เราอาจจะเลี่ยงที่จะมองคือมองเข้าไปที่ข้างในใจเราเอง มันอาจจะมีปม มีความกลัว หรือบาดแผลบางอย่างที่เราไม่เคยยอมรับว่ามีอยู่
เหมือนแผลที่มองไม่เห็น
ใช่ค่ะ เหมือนเราพยายามทายาบนผ้าพันแผล โดยที่ไม่เคยเปิดดูแผลจริง ๆ ข้างในมันเลยค่ะ มันก็เลยไม่หายสักที
แล้วทำไมคนเราถึงไม่ค่อยอยากยอมรับล่ะครับ ในข้อมูลมีพูดถึงเรื่องนี้ไหมครับ
มีค่ะ หลักๆ เลยก็คือความกลัวนะคะ กลัวเจ็บปวด กลัวจะต้องรู้สึกแย่กับตัวเอง กลัวคนอื่นมองว่าเราอ่อนแอ ไม่เก่ง
กลัวถูกตัดสิน
ใช่ค่ะ กลัวถูกตัดสิน หรือบางทีก็กลัวว่าถ้ายอมรับแล้ว มันจะแปลว่าเราเป็นคนแบบนั้นไปเลย
อ๋อ เข้าใจครับ มันเหมือนเราสร้างกำแพงป้องกันตัวเอง แต่กลายเป็นขังตัวเองแทน
ประมาณนั้นเลยค่ะ
แล้วการยอมรับในความหมายที่ถูกต้องจริง ๆ มันเป็นยังไงครับ ต่างจากยอมแพ้ตรงไหน
คือการยอมรับในที่นี้ไม่ใช่การบอกว่า ฉันมันแย่ หรือช่างมันเถอะ ชีวิตคงได้แค่นี้นะคะ แต่มันคือการกล้าที่จะมองตัวเองตามความเป็นจริงแบบตรงไปตรงมา กล้าที่จะรู้สึกถึงความรู้สึกนั้นๆ ไม่ว่าจะเศร้า กลัวหรือผิดหวัง โดยที่ไม่ต้องไปตัดสินว่ามันดีหรือไม่ดี ต้นเลยค่ะ ที่จะนำไปสู่การเยียวยา แล้วก็การหาทางออกที่มันใช่จริง ๆสำหรับเรา
พอพูดแบบนี้นึกถึงตัวอย่างเรื่องความสัมพันธ์ในข้อมูลเลยครับ คนที่ติดอยู่ในความสัมพันธ์ที่ไม่ดีซ้ำๆเนี่ย จุดเปลี่ยนมันไม่ได้เกิดตอนพยายามเปลี่ยนอีกฝ่ายเลย แต่เกิดตอนที่เขายอมรับว่าตัวเองเจ็บปวด แล้วก็ยอมรับว่าที่ผ่านมาคาดหวังลมๆแล้งๆมาตลอด
อืม ใช่เลยค่ะ ชัดเจนมาก หรือเรื่องการผลัดวันประกันพรุ่งที่มีคนเขียนบันทึกไว้นะคะ การเปลี่ยนแปลงมันเริ่มตอนที่เขายอมรับว่า ลึกๆแล้วไม่ใช่แค่ขี้เกียจนะ แต่แบบกลัว กลัวว่าจะทำได้ไม่ดี กลัวล้มเหลว
พอรู้ทันความกลัวก็เริ่มหาทางจัดการได้ถูกจุด
ถูกต้องค่ะ มีอีกตัวอย่างก็น่าสนใจ คนที่ขยันมาก ทำงานหนักตลอด แต่ชีวิตไม่ไปไหน
อันนี้เจอบ่อยนะครับ
ค่ะ
ครับ จุดเปลี่ยนอาจจะมาตอนที่เขายอมรับว่า เออ ขยันอย่างเดียวไม่พอจริง ๆ เราอาจจะขาดเป้าหมายที่ชัดเจน หรือกำลังหลงทางอยู่หรือเปล่า
ค่ะ การยอมรับตรงเนี้ยมันเปิดประตูให้เราได้หยุด แล้วก็ทบทวนจริง ๆ จังๆ ซึ่งในข้อมูลที่เราดูกันเขาก็มีแนวทางง่าย ๆ 3 ข้อนะคะสำหรับการเริ่มต้นฝึกยอมรับตัวเอง ข้อแรกเลยคือ กล้าพูดความจริงกับตัวเอง ลองเขียนความรู้สึกจริง ๆ ความกลัว ความคิดที่ซ่อนอยู่ออกมา แบบไม่ต้องเซ็นเซอร์เลยค่ะ
เขียนแบบไม่ตัดสิน
ใช่ค่ะ ไม่ต้องตัดสินว่าดีไม่ดี แค่ให้เห็นมันชัดๆ บางทีไอ้สิ่งที่เราไม่อยากยอมรับที่สุดเนี่ยแหละ คือตัวปัญหาหลักเลย
ครับ น่าสนใจ
ข้อ 2 คือ มองตัวเองเหมือนเพื่อนสนิท เวลาเพื่อนรักเรามีปัญหาเราคงไม่ซ้ำเติมใช่ไหมคะ
ครับ คงรับฟังให้กำลังใจ
นั่นแหละค่ะ ลองทำแบบนั้นกับตัวเองดูบ้าง ให้ความเมตตา ความเห็นใจกับความไม่สมบูรณ์แบบของตัวเอง
ปฏิบัติต่อตัวเองดีๆหน่อย
ใช่ค่ะ แล้วก็ข้อสุดท้ายสำคัญไม่แพ้กันเลย คือกล้าขอความช่วยเหลือ การบอกว่าเราไม่ไหวแล้ว หรือปัญหานี้มันหนักไปสำหรับเราคนเดียวเนี่ย ไม่ว่าจะคุยกับเพื่อน ครอบครัวหรือผู้เชี่ยวชาญ
ไม่ใช่เรื่องน่าอาย ยังต้องเรียนรู้
อืม ใช่ค่ะ
ไม่ใช่การบอกว่าเราแย่ แต่คือการยอมรับว่าฉันกำลังเรียนรู้เติบโต
ถูกต้องเลยค่ะ มันต้องใช้ทั้งความกล้าหาญแล้วก็ความเมตตาต่อตัวเองมาก
ครับผม
ก็อยากจะฝากคำถามทิ้งท้ายให้ลองกลับไปคิดดูนะคะว่า ถ้าการเริ่มต้นใหม่จริง ๆ มันต้องอาศัยความจริงใจ การยอมรับความจริงที่เราอาจจะหนีมาตลอด มีความจริงส่วนไหนอีกบ้างที่เราอาจจะยังหลบเลี่ยง ไม่กล้ามองมันตรงๆ แล้วถ้าเรากล้าพอที่จะยอมรับสิ่งนั้นแล้ว มันจะปลดล็อกอะไรในชีวิตเราได้อีกบ้างคะ
ถ้าคุณชอบเนื้อหาแบบนี้ ฝากกดติดตามช่องไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆ ที่เราตั้งใจคัดสรรมาให้ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณมากครับ